ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคาอัปเดตแหล่งรวมข้อมูลรถยนต์รุ่นใหม่รีวิวเจาะลึกและการเปิดตัวล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก หากคุณเป็นคนที่รักในความเร็วการออกแบบและเทคโนโลยียานยนต์ล้ำสมัยที่นี่คือช่องที่คุณไม่ควรพลาด วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับรถสปอร์ตในตำนานที่กลับมาอีกครั้งอย่างน่าทึ่ง กับการเปิดตัวของ Honda S สองพัน ปี สองพันยี่สิบห้า รถสปอร์ตโรดสเตอร์ขับเคลื่อนล้อหลังที่ยังคงจิตวิญญาณแห่งความแรงและอิสระไว้อย่างครบถ้วน Honda S สองพัน รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นการคืนชีพของรถที่เคยสร้างชื่อเสียงระดับโลกในช่วงปลายยุค เก้าสิบ และต้นปี สองพัน ด้วยภาพลักษณ์ของรถเปิดประทุนเครื่องยนต์วางหน้า ขับเคลื่อนล้อหลังที่ตอบสนองได้อย่างว่องไว โดยในเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนี้ Honda ได้ยกระดับทั้งในด้านการออกแบบ สมรรถนะและเทคโนโลยี โดยยังคงเอกลักษณ์เดิมไว้แต่เพิ่มความทันสมัยเข้าไปในทุกมิติ ด้านการออกแบบภายนอกของ S สองพัน ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับแรงบันดาลใจจากกลุ่มต้นฉบับ ผสมผสานกับแนวทางใหม่ในสไตล์ Honda ยุคปัจจุบันสัดส่วนตัวรถยังคงความเพรียวบาง พร้อมสัดส่วนของฝากระโปรงหน้ายาวและส่วนท้ายสั้น ที่เป็นเอกลักษณ์ของรถสปอร์ตแท้ ไฟหน้าแบบเลดทรงเรียวคมพร้อมกระจังหน้าแบบใหม่ที่ดูสปอร์ตและล้ำยุคมากยิ่งขึ้น เส้นสายด้านข้างมีความพลิ้วไหวและเสริมด้วยสเก็ตข้างดีไซน์ใหม่ ช่วยเพิ่มความดุดัน หลังคาผ้าใบแบบ soft top ยังเป็นจุดเด่นที่คงไว้ในรุ่นใหม่ โดยสามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้าในเวลาไม่กี่วินาที เพิ่มความสะดวกและสไตล์ในการขับขี่รับลมบนถนนเส้นโปรดของคุณ ส่วนท้ายรถมาพร้อมกับไฟท้ายเลดแบบใหม่และท่อไอเสียคู่ที่ให้เสียงคำรามเร้าใจไม่แพ้รถแข่ง สำหรับภายในห้องโดยสาร Honda ได้ออกแบบใหม่หมดโดยเน้นความสปอร์ตและการควบคุมที่เป็นศูนย์กลางของผู้ขับขี่ คอนโซลกลางถูกออกแบบให้ล้อมรอบตัวผู้ขับ พร้อมหน้าจอดิจิทัลเต็มรูปแบบที่แสดงข้อมูลการขับขี่อย่างชัดเจน พวงมาลัยทรงสปอร์ตแบบสามก้านวัสดุหนังแท้ เบาะนั่งแบบ bucket seat ที่กระชับรองรับแรงกระแทกได้ดี พร้อมตกแต่งด้วยวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียม เพิ่มความรู้สึกหรูหราและน้ำหนักเบา ในด้านขุมพลัง S สองพัน ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ทำให้แฟนๆ ผิดหวังมาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร วีเทค Turbo ที่ถูกปรับแต่งพิเศษให้มีแรงม้าสูงกว่า สามร้อยยี่สิบ แรงม้าแรงบิดทะลุ สี่ร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา หก สปีดที่ให้ความรู้สึกการเปลี่ยนเกียร์ที่แน่นและแม่นยำ ตามแบบฉบับรถสปอร์ตตัวจริง และยังมีตัวเลือกเกียร์อัตโนมัติแบบ Dual Clutch แปด สปีดสำหรับผู้ที่ต้องการความสะดวกสบายมากขึ้น ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ด้วยเทคโนโลยี Adaptive Suspension ที่สามารถปรับระดับความหนืดได้ตามสภาพถนนและโหมดการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Comfort Sport หรือ Track ก็สามารถปรับการตอบสนองให้เข้ากับสถานการณ์ได้ทันที พร้อมระบบเบรกสมรรถนะสูงจาก Brembo ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการหยุดรถเมื่อใช้ความเร็วสูง Honda S สองพัน ปี สองพันยี่สิบห้า ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ทันสมัย อาทิเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนที่สำคัญระบบเหล่านี้ถูกออกแบบให้ไม่รบกวนอรรถรสในการขับขี่แบบสปอร์ต ซึ่งเป็นหัวใจหลักของรถรุ่นนี้ อีกหนึ่งจุดที่แฟนๆชื่นชอบคือเสียงของเครื่องยนต์ Honda ได้ใส่ใจในรายละเอียดตรงนี้โดยจูนเสียงท่อไอเสียให้มีความดุดันแต่ไม่รบกวนผู้โดยสาร พร้อมโหมดขับขี่ที่สามารถเปลี่ยนเสียงให้เร้าใจยิ่งขึ้นเมื่อเข้าสู่โหมดสปอร์ตบวก ในด้านการเชื่อมต่อ S สองพัน รุ่นใหม่นี้รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบนำทาง จี พี เอส และระบบเสียงพรีเมียมจากแบรนด์ชื่อดัง ทำให้แม้จะเป็นรถสปอร์ตแต่ก็ยังใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างสะดวกสบาย มีที่เก็บของมากขึ้นและระบบปรับอากาศแยกอิสระซ้ายขวาที่ให้ความเย็นทั่วถึง สำหรับตลาดประเทศไทย Honda S สองพัน ปี สองพันยี่สิบห้า คาดว่าจะมีการนำเข้ามาจำหน่ายอย่างเป็นทางการในจำนวนจำกัด โดยเน้นกลุ่มลูกค้าที่ชื่นชอบรถสปอร์ตขนาดเล็กที่ให้สมรรถนะการขับขี่ระดับสูง พร้อมความหรูหราและเทคโนโลยีที่ครบครัน ราคาเปิดตัวคาดว่าจะอยู่ในระดับที่สามารถแข่งขันกับรถสปอร์ตยุโรปได้ แต่ยังคงความเป็นญี่ปุ่นที่ดูแลง่ายและประหยัดน้ำมัน แฟนๆที่เฝ้ารอการกลับมาของรถสปอร์ตระดับตำนานรุ่นนี้คงจะไม่ผิดหวัง เพราะ Honda ได้ออกแบบ S สองพัน ใหม่ให้ยังคงจิตวิญญาณเดิมแต่ยกระดับในทุกมิติให้เข้ากับยุคสมัย ทั้งการออกแบบเทคโนโลยีความปลอดภัย และสมรรถนะในการขับขี่ หากคุณชื่นชอบรถยนต์สไตล์สปอร์ตที่ให้ทั้งอารมณ์การขับขี่ ความเร็วและความทันสมัยในแบบที่ไม่ซ้ำใคร Honda S สองพัน ปี สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดติดตามช่องคาอัปเดตเพื่อรับชมคลิปรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด รีวิวแบบจัดเต็มและการอัปเดตวงการยานยนต์ที่คุณจะได้รู้ก่อนใคร ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า